โรงเรียนธรรมโชติศึกษาลัย อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี ได้ทำการกำหนดมาตรการป้องกันในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 สำหรับนักเรียนและบุคลากรภายในโรงเรียนไว้ดังนี้ 1. เมื่อนักเรียนและบุคลากรในโรงเรียนมาถึงโรงเรียนแล้ว จะต้องผ่านจุดคัดกรองวัดอุณหภูมิตามจุดที่โรงเรียนกำหนด โดยในขั้นตอนของการคัดกรอง หากพบผู้ที่มีไข้ ไอ จาม มีน้ำมูก และมีอาการอ่อนเพลีย ทางโรงเรียนจะทำการส่งต่อไปยังโรงพยาบาลเดิมบางนางบวชทันที 2. นักเรียน ครู และบุคลากรในโรงเรียน จะต้องสวมหน้ากากอนามัย หรือหน้ากากผ้าตลอดเวลาเมื่ออยู่ในบริเวณโรงเรียน 3. การปฏิบัติกิจกรรมหน้าเสาธง ให้นักเรียนทุกระดับชั้นเข้าแถวเคารพธงชาติหน้าชั้นเรียนของตนเอง โดยมีนักเรียนจำนวน 2 ระดับชั้น เป็นตัวแทนปฏิบัติกิจกรรมที่บริเวณหน้าเสาธง เพื่อลดความแออัด 4. หมั่นล้างมือด้วยสบู่ และใช้น้ำยาฆ่าเชื้อทำความสะอาดพื้นที่ส่วนรวมและส่วนตัวเป็นประจำ โดยงานอนามัยได้จัดให้มีน้ำยาทำความสะอาด เจลล้างมือทุกห้องเรียน และจัดทำจุดล้างมือประจำทุกตึกเรียน 5. จัดทำป้ายให้ความรู้เกี่ยวกับการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ตามจุดต่างๆในโรงเรียน รวมถึงจัดกิจกรรมเผยแพร่ความรู้ สร้างความตระหนักให้แก่นักเรียน 6. การพักรับประทานอาหาร มีการสลับเวลาพักเพื่อลดความแออัด โดยนักเรียนระดับชั้นม.ต้น พักรับประทานอาหารในชั่วโมงเรียนที่ 4 เวลา 11:15 น.ถึงเวลา 12:10 น.นักเรียนระดับชั้นม.ปลาย พักรับประทานอาหารในชั่วโมงเรียนที่ 5 เวลา 12:10 น.ถึงเวลา 13:05 น.โดยงานอนามัยได้จัดทำแผงกั้นใส และกำหนดที่นั่งเว้นระยะห่างในบริเวณโรงอาหาร 7. เมื่อหมดเวลาในชั่วโมงเรียนสุดท้ายของแต่ละวัน นักเรียนต้องทำความสะอาดโต๊ะเรียน อุปกรณ์ของตนเอง และเดินทางกลับบ้านโดยคำนึงถึงการเว้นระยะห่าง หรือ Social Distancing อยู่เสมอ ทั้งนี้นักเรียนและบุคลากรภายในโรงเรียนธรรมโชติศึกษาลัย ได้ตระหนักถึงความสำคัญ และปฏิบัติตามมาตรการจากกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด เพื่อความปลอดภัยและสุขอนามัยที่ดีของทุกคน